เริ่มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักลงทุนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวทัชชาฐานประเสริฐฤทธิ์หัวหน้าฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ของบริษัท เค อี เอ็กซ์ เอ็กซ์เพรส ประเทศไทย จำกัดมหาชน ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการและผู้นำเสนอในวันนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลการนำเสนอของวันนี้ บริษัทจะขอชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่บริษัทถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี ซี Non-Compliance เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และ ซี เอฟ หรือ Caution Free Float เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ สำหรับวาระการนำเสนอในวันนี้ค่ะ บริษัทจะครอบคลุมหัวข้อหลักได้แก่ หนึ่ง สาเหตุของการขึ้นเครื่องหมาย ซี ซี Non-Compliance สอง แนวทางการแก้ไขเครื่องหมาย ซี ซี สาม สาเหตุของการขึ้นเครื่องหมาย ซี เอฟ หรือ Caution Free Float สี่ แนวทางการแก้ไขเครื่องหมาย ซี เอฟ และช่วงสุดท้ายเป็นช่วงถามตอบนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ สำหรับสาเหตุของการขึ้นเครื่องหมาย ซี ซี Non-Compliance นะคะ มี สาม เหตุผลด้วยกันได้แก่ หนึ่ง บริษัทมีสินทรัพย์ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดในรูปของเงินสดหรือ Cash Company สอง บริษัทมีจำนวนคณะกรรมการตรวจสอบไม่ครบถ้วนนานกว่า สาม เดือน หรือหมายถึงมีกรรมการตรวจสอบน้อยกว่า สาม ราย สาม บริษัทไม่สามารถดำรงคุณสมบัติเรื่องลักษณะการประกอบธุรกิจที่ต้องไม่มีการดำเนินงานในลักษณะที่เป็นการประกอบธุรกิจบริหารจัดการเงินทุนหรือ Investment Company โดยในข้อ สอง ค่ะ องค์ประกอบของคณะกรรมการบริษัทจดทะเบียนตามเกณฑ์ของสำนักงานกลตคือ หนึ่ง มีกรรมการอิสระอย่างน้อย หนึ่งในสาม ของจำนวนกรรมการทั้งหมด แต่ต้องไม่น้อยกว่า สาม คน และ สอง มีกรรมการตรวจสอบอย่างน้อย สาม คนค่ะ สาเหตุค่ะที่ KEX ถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องมาจากบริษัทมีจำนวนกรรมการตรวจสอบไม่ถึง สาม ท่าน นานเกิน สาม เดือน ด้วยสาเหตุที่เกิดจากณที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีนี้ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวาระที่เกี่ยวกับการพิจารณาแต่งตั้งกรรมการที่ออกตามวาระ ซึ่งประกอบด้วยกรรมการสามท่านนะคะ ได้แก่นายประสานเชื้อพานิช กรรมการอิสระและประธานกรรมการตรวจสอบ และกรรมการสรรหาพิจารณาค่าตอบแทน สอง นายกำธร ตติยกวี กรรมการอิสระ กรรมการตรวจสอบ และประธานกรรมการบริหารความเสี่ยง และ สาม นางสาวไอรินโย กรรมการอิสระ กรรมการตรวจสอบ และกรรมการสรรหาพิจารณาค่าตอบแทน ซึ่งนางสาวไอรีนค่ะ ไม่ประสงค์ที่จะขอดำรงตำแหน่งต่อ ดังนั้นเลยทำให้คณะกรรมการตรวจสอบเหลือเพียงสองท่านค่ะ ได้แก่นายประสานเชื้อพานิชและนายกำธรตติยกวีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ สำหรับแนวทางการแก้ไข เครื่องหมาย ซี ซี ที่ที่ถูกขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา บริษัทขอเรียนว่า บริษัทเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาหาทางเลือกอื่นที่เหมาะสม เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของตลาดหลักทรัพย์ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากตอนนี้นะคะ KEX อยู่ในช่วงระยะเวลารับซื้อหลักทรัพย์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ทำให้บริษัทพบกับความยากลำบากในการหากรรมการตรวจสอบ เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม้จะอยู่ในช่วงระยะเวลาการทำ tender offer แต่บริษัทตั้งมั่นที่จะทำตามข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ดังเช่นที่เคยทำมาโดยตลอดค่ะ และจะแจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์ทราบหากมีความคืบหน้าที่สำคัญค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ เราขออธิบายถึงสาเหตุของการขึ้นเครื่องหมาย ซี เอฟ หรือ Caution Free Float โดยอ้างอิงตามข้อกำหนดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ระบุไว้ว่าบริษัทจดทะเบียนต้องมีจำนวนผู้ถือหุ้นสามัญรายย่อยไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย และถือหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วของบริษัท ณ วันปิดสมุดทะเบียน โดยคำว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยหมายถึงผู้ถือหุ้นสามัญที่ไม่ได้มีส่วน ร่วมในการบริหารงานหรือ strategic shareholders ซึ่ง strategic shareholder เนี่ยหมายถึงผู้มีอำนาจควบคุมบริษัท คือมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการ หรือการดำเนินงานของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งประกอบด้วย สาม ส่วนนะคะ หนึ่ง กรรมการผู้จัดการหรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับบริหาร สี่ รายแรก นับต่อจากผู้จัดการลงมา ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเทียบเท่าผู้ดำรงตำแหน่งระดับบริหารรายที่ สี่ ทุกราย สอง ผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นเกินกว่าร้อยละห้าของทุนชำระแล้ว โดยให้นับรวมหุ้นที่ถือโดยผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม ผู้มีอำนาจควบคุมและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ถัดไปค่ะ สาเหตุนะคะของการขึ้นเครื่องหมาย ซี เอฟ ของ KEX นะคะ เนื่องมาจากไตรมาส สาม ปีที่แล้วค่ะ KEX ได้ทำรายการเพิ่มทุนผ่านการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิม หรือเรียกว่า Rights Offerings ค่ะ หรือ อาร์ โอ ค่ะ จำนวนไม่เกิน สองพันแปดร้อยสิบสอง ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท เพื่อเสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาปีที่แล้ว รวม ห้า วันทำการ ในราคาเสนอขายหุ้นละ สามจุดสองศูนย์ บาท การเพิ่มทุนผ่าน อาร์ โอ ในครั้งนั้นนะคะ บริษัทได้รับเงินจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นจำนวนหุ้นทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านหุ้น เรานะคะ KEX ได้รับการสนับสนุน อย่างเต็มที่จากผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท ซึ่งก็คือ บริษัท เอส เอฟ International Holding ประเทศไทยจำกัด หรือ เอส เอฟ ที เอช ทำให้สัดส่วนการถือหุ้นเพิ่มขึ้นจาก หกสิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ยู โอ บี เค เฮียนฮ่องกง Limited นะคะ ถือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับสอง มีสัดส่วนการถือหุ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ทำให้ถือเป็น Strategic Shareholders ตามคำจำกัดความของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดังนั้นเมื่อรวมผู้ถือหุ้นทั้งสองลำดับ ทำให้บริษัท มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยเพียง สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ และทำให้ KEX ถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี เอฟ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้สไลด์นี้เราจะให้แชร์ให้เห็นถึงไทม์ไลน์ของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะคะ สไลด์นี้เห็นจะแสดงให้เห็นว่า นับตั้งแต่ KEX เข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม KEX มีผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งคือ เค แอล เอ็น อันดับสองคือ วี จี ไอ ขณะนั้นเนี่ยเรามี Free Float อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งปี ปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สอง เหตุการณ์นะคะ คือ หนึ่ง การทำ Tender Offer ในช่วงครึ่งปีแรก เอส เอฟ ที เอช กลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่ง และมี เค พี แอล กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับสอง และมี Free Float อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลณวันปิดสมุดทะเบียน เอ็กซ์ เอ็ม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เพื่อสิทธิ์ในการเข้าประชุม เอ จี เอ็ม ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด และเหตุการณ์ที่สองค่ะในครึ่งปีหลังของปีที่แล้วค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ Rights Offering ซึ่ง KEX ได้รับการสนับสนุนจาก เอส เอฟ ที เอช ทำให้ เอช เอฟ ที เอช เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นจาก หกสิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และ ยู โอ บี เค เฮียน กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับสอง ทำให้เมื่อวันปิดสมุดทะเบียน เอ็กซ์ เอ็ม วันที่ เจ็ด มีนาปีนี้ เพื่อสิทธิ์ในการเข้าประชุม เอ จี เอ็ม ประจำปีนี้มี Free Float อยู่ที่ สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะแสดงว่ารายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ สิบ ลำดับแรก ณ วันที่ เจ็ด มีนาคม ซึ่งเป็นวันปิดสมุดทะเบียน เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อสิทธิ์ในการเข้าร่วมประชุม เอ จี เอ็ม ประจำปีนี้ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับหนึ่งก็คือ เอส เอฟ ที เอช มีสัดส่วนการถือหุ้น แปดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และผู้ถือหุ้นอันดับสองคือ ยู โอ บี เค เฮียน มีสัดส่วนการถือหุ้น เจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสองลำดับเป็น แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ Free Float เท่ากับ สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดให้บริษัทจดทะเบียนต้องมีผู้ถือหุ้นรายย่อยรวมกันไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบห้า ของทุนชำระแล้วค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ เราจะขอกล่าวว่าจากสภาวะตลาดและสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่ยังคงท้าทายนะคะ อีกทั้งยังมีผลการดำเนินงานขาดทุนต่อเนื่องนะคะ และแนวโน้มผลประกอบการในอนาคตยังไม่แน่นอนค่ะ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะ การแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในระยะเวลาอันใกล้ จึงเป็นเรื่องท้าทายและก็ทำได้ยากค่ะ ดังนั้นการเพิกถอนหุ้น KEX ออกจากตลาดหลักทรัพย์ จึงเป็นการแก้ไขปัญหาและลดภาระที่จะเกิดขึ้นจากการต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ จะแสดงให้เห็นว่า ณ ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่หนึ่งประจำปี สองห้าหกแปด หรือว่า อี จี เอ็ม ซึ่งได้จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนปีนี้ค่ะ ได้มีมติอนุมัติการเพิกถอนหลักทรัพย์ออกจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และ KEX ได้รับอนุมัติการขอเพิกถอนหุ้นของบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์ โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ แปด กรกฎาคมปีนี้ค่ะ บริษัท เอส เอฟ International Holding ประเทศไทย หรือ เอส เอฟ ที เอช เป็นผู้ทำคำเสนอซื้อหรือ Offerer นะคะ ที่ราคาเสนอซื้อหุ้นละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น ระยะเวลาการทำคำเสนอซื้อสำหรับหุ้นที่เหลือของ KEX ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่วงระยะเวลาตอบรับคำเสนอซื้อจะอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นนะคะ ผู้ถือหุ้นนะคะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือเว็บไซต์ของสำนักงานกลต.และเราได้ส่งเอกสารคำเสนอซื้อหลักทรัพย์หรือแบบฟอร์ม สองสี่เจ็ด สี่ ได้จัดส่งให้กับท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านแล้วนะคะ และคุณผู้ถือหุ้นนะคะสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของนักลงนักลงทุนสัมพันธ์ของ เค อี เอ็กซ์ หรือว่า ไอ อาร์ นะคะ ในนั้นนะคะจะมีเอกสารแบบฟอร์ม สองสี่เจ็ด สี่ และรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ นอกจากนี้นะคะหากท่านต้องการตอบรับคำเสนอซื้อแต่อยากทราบขั้นตอนและวิธีการนะคะสามารถติดต่อกับตัวแทนในการรับซื้อหลักทรัพย์บลจ.บัวหลวงนะคะเราเรียกว่า Tender Offer Agent นะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม ค่ะ ขอจบการนำเสนอกรณีที่บริษัทถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี ซี Non-Compliance และ ซี เอฟ หรือ Caution Free Float เท่านี้นะคะ หากท่านมีข้อสงสัยนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Chat Box นะคะ ค่ะ ค่ะหุ้นของ เค อี เอ็กซ์ นะคะจะถูกเทรดในตลาดหลักทรัพย์ถึงเมื่อไหร่นะคะ หุ้นของ เค อี เอ็กซ์ นะคะจะสามารถซื้อขายได้ตามปกติค่ะจนถึงวันที่ก่อนที่มีการเพิกถอนหลักทรัพย์ออกจากตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นในระหว่างการทำคำเสนอซื้อนะคะผู้ถือหุ้นจะสามารถเทรดแล้วก็ซื้อขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์ได้อยู่นะคะแล้วก็สามารถตอบรับคำเสนอซื้อในครั้งนี้ก็ได้โดยวันเพิกถอนหลักทรัพย์ออกจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังสิ้นสุดระยะเวลาทำคำเสนอซื้อค่ะโดย เค อี เอ็กซ์ นะคะจะแจ้งความคืบหน้าผ่านทางช่องทางของตลาดหลักทรัพย์นะคะรวมถึงเว็บไซต์ของบริษัทให้ทราบนะคะเป็นระยะต่อไปค่ะ คำถามถัดไปนะคะ ระยะเวลาการทำคำเสนอซื้อจะเกิดขึ้นช่วงไหนนะคะ เอ่อระยะเวลาการทำคำเสนอซื้อสำหรับหุ้นที่เหลืออยู่ของ เค อี เอ็กซ์ จะเริ่มขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะคะถึง สี่โมงเย็นนะคะรวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า วันทำการค่ะซึ่งเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของสำนักงานกลต.นะคะ คำถามถัดไปนะคะ เอ่อ
ขึ้น ออยออยหน้าจอมันขึ้น
ผู้อ่ะค่ะผู้ถือหุ้นทุกรายนะคะ สามารถขายหุ้น KEX ที่ราคาเสนอซื้อ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ราคาเสนอซื้อของการทำ tender offer นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นค่ะ ผู้ถือหุ้นสามารถตอบตอบรับคำเสนอซื้อที่ราคานี้ค่ะ อืมค่ะ ค่ะคำถามถัดไปนะคะ ในกรณีที่หากยังมีผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ถือหุ้น KEX หลังการเพิกถอนหลักทรัพย์นะคะ จะเกิดการซื้อซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นส่วนน้อย หลังจากการเพิกถอนหลักทรัพย์หรือไม่นะคะ อันนี้นะคะ เอ่อ อันนี้นะคะ กรณีที่ยังมีผู้ถือหุ้นส่วนน้อยถือหุ้น KEX อยู่ภายหลังการเพิกถอนหุ้นออกจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เอส เอฟ ก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสในการพิจารณาซื้อหุ้นคืนในภายหลังนะคะ แต่ว่าการดำเนินการใดๆนะคะ จะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์และข้อบังคับที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดค่ะ เดี๋ยวรอรอคำถามอีกสักครู่นะคะ ค่ะ ท่านท่านใดที่มีคำถามนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ทาง chat box นะคะ เอ่อทางระบบของตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ คิว แอน เอ่อ คิว แอนด์ เอ ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะ ค่ะคำถามถัดไปนะคะ เกี่ยวกับการเพิกถอนหุ้นสามัญของ KEX ว่าหลังการเพิกถอนเนี่ย KEX ยังต้องส่งงบการเงินรายไตรมาสหรือรายปีไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์ และสำนักงานกลต.หรือไม่ นะคะนายทะเบียนหุ้นยังเป็นของ ที เอส ดี อยู่หรือไม่ ส่วนรายงานประจำปี รายงานการประชุมผู้ถือหุ้น สามารถดูได้ที่ไหนนะคะ ค่ะ จากการที่ บริษัทนะคะ ที่ที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทก็ได้ชี้แจงว่าบริษัทยังคงเป็นบริษัทจำกัดมหาชนนะคะ มีหน้าที่จัดทำและส่งงบการเงินรายปี ตามพรบบริษัทมหาชนจำกัด สอง ห้าสามห้า นะคะ ในส่วนของงบการเงินรายไตรมาส หากภายหลังการทำคำเสนอซื้อ ผู้ทำคำคำเสนอซื้อหรือ เอส เอฟ ที เอช นะคะ ถือหุ้นถึงร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด บริษัทจะสิ้นสุดหน้าที่ในการส่งงบการเงินรายไตรมาสให้กับสำนักงานกลต.ค่ะ ทั้งนี้ภายหลังการเพิกถอนหลักทรัพย์นะคะ บริษัทก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมี ที เอส ดี เป็นนายทะเบียนหุ้น เนื่องจากบริษัทน่ะไม่ได้เป็นบริษัทจดทะเบียนแล้ว แต่บริษัทส่วนมากยังใช้บริการของ ที เอส ดี ต่อไป หากยังคงมีผู้ถือหุ้นจำนวนมาก นอกจากนี้บริษัทในฐานะบริษัทจำกัดมหาชนนะคะ ยังคงมีหน้าที่ต้องรายงานต้องส่งรายงานประจำปีและรายงานการประชุมให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ ค่ะ น่าจะไม่มีคำถามแล้วนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ ไอ อาร์ แอท ไซน์ เค อี เอ็กซ์ แดช เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมการรับฟังการนำเสนอในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ